โอเคอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ coffeebreak sniper นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Payday Payday ทู นั่นเองนะ Payday สองนะ วันนี้เราจะมาปล้นนะ เป็นเกม คือทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะ คือเราไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วเราก็เออลองมา cast สักหน่อยนะ แต่ว่ากลับมาเล่นอีกทีนึงนี่บอก ยอมรับเลยว่า มึนอะ <laughs> มันแบบมันมันลายตาไงไม่รู้นะ โอเคอะอืม แล้วก็รออีก โอเคอะเราเราอยู่กับอะไรแล้วนะ อะไร shop shop นะ car shop ไหมนะ โอ้โหแบบ มันก็โอเคนะ โอ้โหดีจะสาวน้อยนะ โหเป็นด่านที่เราขับรถอะเฮ้ยที่เรามา cast นี่เรามาเรามาเพื่ออยากขับรถนะ ไม่ได้มาอยากยิง เพราะว่าเรายิงไม่ไหวจริงๆนะ มันรู้สึกเกมนี้มันมันแตกต่างจากเกมยิงอื่นๆ หรือเราไม่เล่นนานไม่รู้มันลายตา นะ นะก็แบบเราแบบไม่เล่นนานนะ ถ้าเรากะต้องขออภัยแล้วไม่ต้องมองนะเราเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ยอย่ามองอย่างนั้นดิเฮ้ย คือแบบเราเราไม่รู้เรื่องอะไรนะปล่อยให้เขาเล่นกันไปเราไม่อยากมีอะไร เอ้ยอย่าใกล้กันดิเออใครใส่หน้ากากใส่กันไปก่อนเลย นะเพราะว่าถ้าพูดตรงๆคือเราก็ ถ้าเราเผลอทำอะไรขึ้นมา ผิดพลาดนะก็เราผิดคนเดียวเลยนะ กระโดดไม่ได้นะลืมไปนี่คือกูต้องใส่ใช่ป่ะ โอเคอะอย่าพึ่งดีกว่านะคิดว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
Hey.
วัดวัด เขาเรียกคนนู้น โอ้
Let's do this thing.
ยเฮียเฮีย ยาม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 
Everything's fine, no visuals.
เฮ้ยนี่เราต้องใส่หน้ากากเลยป่ะใส่เลยไหมเอาใส่ก็ใส่วะ
<laughs> Been gagging to be bad.
ที่แย่สุดๆก็คือเราไม่มี ปืนเบาๆเลยนะ เดี๋ยวนะเพราะ งั้นทางที่ดีคืออย่ายิง
Everything's fine, just have my headphones turned down.
นะเพราะว่าเราแบบไม่มี ปืนแบบ stealth ไม่ได้ปืนเราอะคือยิงทีได้ยินกันทั้งบางแน่นอนอะ เพราะงั้นเราปล่อยให้เขาเล่นกันไปนะ ยังไม่ได้ซื้อปืนอีกเลยไม่เล่นนาน ต้องต้องใช้ปืนอะไรที่มันแบบเบาๆเหมาะกับการ stealth มากกว่าบูนะปืนที่เรามานี่คือเหมาะสำหรับการบูโดยเฉพาะเลยนะ ก็คือปล่อยเขาทำไปดีกว่าทางที่ดีเราอยู่เฉยๆนะ คอยสอดส่องให้แล้วก็อย่าพยายามเจือกออกไป เจอยามนะ นี่แหละคือกูสิ่งที่เรากลัวที่สุดเพราะเราแบบบางทีเราอยู่เฉยๆแล้วอยู่ๆยามก็โผล่มานะ นุ่นเขาทำอะไรวะ เขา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  นะ
Look for a storage room.
คือเราเหมือนหมาน้อยมากอะ คือจำคลิปนั้นได้อะ เหมือนหมาน้อย โอ้ยหน้าหน้าสั่นหมดแล้วไอ้เหี้ยคนข้างบนแม่งมากันตุ้มเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะเขาให้เราขึ้นก่อนนะไม่รู้ขึ้นแล้วได้อะไรแต่ว่าขึ้นมาก่อนดีสุดอะ เพราะเราก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเหมือนกันนะ เอาตรงมันลายตามากเลยว่ะ นะอย่ายิงอย่ายิง
The storage room is your target.
เรียบร้อยแล้ว
That's where we'll find the keys.
ออกไปดิออกไปดินะ วันนี้มียาไหมถ้าถ้าไม่มีก็ขอบคุณนะ เฮียใครเห็น สัตว์ทางไหนวะ อ๋อไอ้นู่นนะโผล่หน้าออกไปมีคนสงสัยมีคน นั่น โอ้โหลายตาว่ะอันนี้พูดตรงโคตรลายตา โอ้ไม่ได้เล่นโคตรเกลียดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เล่นมาแล้วมันไม่ชินตามากเลยโอ้ใครเห็นแล้วไอชิบหาย
Hands up, head down. On the ground.
นั่งลงไปไอ้หนู
Get down.
stay down
Get down.
ค่อยๆนั่งกูบอกให้มึงนั่งไงสัตว์
Get down.
อย่านะเราเราไม่ควรยิงนะ
And don't try anything.
เดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ว่ามันไอ้นี่
No.
ชิบหายดอก
Move.
Probably for his office. Maybe something there will help.
ทำไงฮะทีนี้ ทำไงฮะ ทำไง นะก็คือตามตามเข้าไปนะเขาทำอะไรก็อ้าว อ๋อก็คือถ้าเกิดนั่นก็แพ้เลยใช่ไหม นะ ไม่เป็นไรเอาผิดแผนไปนิดนึงก็ก็ถือว่าโอเคนะยังไม่ทันเริ่มจะยิงไข่ก็นั่นแล้ว ผ่านนะ คือที่มาด่านเนี้ยคือมาเพื่อขับรถโดยเฉพาะเราไม่ได้อยากมายิงเลยอันนี้พูดตรงๆนะ
Toyer Autos is our objective here.
ดูเลขเรา ดูโหลด ลิงก์เรานะ
We're going to hit their dealership late in the evening.
โคตรช้า
It should be quiet, not many civilians.
นะ เห็นไหมฮะ
They're a high-end joint,
แต่ยัง ไม่มีแต่แบบ เนี่ยอย่างเงี้ย
dealing importing high-performance supercars from Europe and Japan.
ไม่มี นั่นเลย
Those cars are a work of engineering beauty, and they're expensive.
นะเราก็ซื้อปืนไม่ค่อยเป็นทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น
We're talking... Okay, we're here. Time to go to work.
คิดว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะสำหรับเรา ถ้าเล่นกากไปขออภัยนะระดับระดับหัวก็แค่หนึ่งกะโหลกนะ คงไม่ยากไปแต่เมื่อกี้อาจผิดแผนไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร เพราะเราเองก็ไม่ได้เล่น โชคโชนขนาดนั้นนะ
Remember, we need to keep these cars in pristine condition. No scratches and definitely no bullet holes, which means no cops.
ตลัดนะ สวัสดีค่ะตลัด ส่วนนี้ก็ฮอกตันนะ
Keep it quiet.
ฮอกตัน <laughs> ทำไมหน้าส่วนตัวเราเล่นอยู่รู้สึกจะเป็น ไอตัวนี้ไม่ชื่ออะไรแล้ววะผู้หญิง cover หรือตัวไหนวะชื่ออะไรวะผู้หญิงลืมวิจำไปไล่แล้วอะ อะไรนั่นน่ะ โอ้ เนี่ยคือที่มาเนี่ยมาเพื่อขับรถโดยเฉพาะเลยอะไม่ได้มายิงเลยอะคืออยากลองขับว่าเออมันขับยากแค่ไหนเราชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ คราวนี้ตามคุณคนนี้ไปมั่งดี กว่านะ
That electric box controls the gate. Sure you can have it open in seconds.
All right, it's on.
กูไม่เกี่ยวพอดีกูมายืนเยี่ยวสัตว์เหยียดพอมึง เฮ้ยมันเห็นเราได้ด้วยเหรอ เราไม่ได้ใส่หน้ากากทีเราไม่รู้เรื่องเราเป็น เด็กน้อยน่ารัก ขึ้นเสียงติ๊ดๆนี้โคตรกลัว ถ้าถามว่าทำไมถึงกลัวคง
Let's hit it.
ได้แค่ว่ามันยังไงเดียววะ ใส่หน้ากากเลยไหมคิดว่าต้องใส่หน้ากากเลยนะ เอาใส่ก็ใส่วะ ใส่เลยก็ได้ ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ใส่ดิ ว่าสี่เจ็ดเหรอ เราต้องเชื่อใครวะ เอาเราตามคนนี้ไปดีกว่าไหมไม่เอาดีกว่า
Everything's okay.
ไปช่วยเพื่อนนะ
That's not proper.
เดี๋ยวเพิ่งมานะยามเฮียนะ
Right. It's on.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอกูด้วยกูรอกูด้วยรอกูด้วยนะ สิ่งกลัวที่สุดก็คือเราไม่อยากทำให้ทีมไม่อยากทำให้เขาแบบต้องผิดหวังในตัวเราแบบมองว่าไอ้เหี้ยนี่กากออกมาตัวถุงชิบหายอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นกัน เดินเดินเดินด้อมๆนะวันนี้ขอลดละเลิกจากทีม Fortress ทูสักนิดนึงนะอย่าเพิ่งมาในสัตว์ มึงมาเดี๋ยวแม่เอา เบนซินลาดแม่ง
I'm betting the keys are locked away somewhere.
เข้าไปเอาเข้าไป
Find the storage.
คนจะเข้าไปนะ คือนั่งอะนั่งแบบเหมือนหมาตามเต้ยๆเข้าไปดีกว่าอย่าเพิ่ง เระเริ่มอะไร <laughs> อย่าเพิ่งมานะสัตว์ยามหัวควายจวยจวยจวย โอ้ย โอ้ชิบหายใครยิงเหี้ยอะไรวะ อ๋อ อ๋อ ก็ว่าเขายิงอะไรกันนะ ไปอะไปทางนี้เหรอ
The storage room, guys. Get in there and get the car keys.
ไอ้เหี้ย คือมัน ไอ้สัตว์ยามยามเจ็ดคกไม่บอกกูเลย ว่ามียามอยู่เนี่ย กลัวว่ะ หมายถึงว่าเสียว โอเคเอาเก็บแล้ว
All's well, don't see anything.
เดิน เดิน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 ด้อมด้อมไปนะสเตลนี่พยายามอย่ายืนเยอะ อยู่ใกล้ๆพวกเขาไว้ดีที่สุด สัตว์เจ็ดคกไปบอกกูเลยว่ามีคนอยู่ในห้องเนี่ยขอไปนะ
Get down.
ขอร้องนั่ง ลงไป
On the down on the ground, all of you.
นั่งไปนั่งไปคนสวย
Down.
เจ้านั่งไปเออ
Card. Probably for his office.
ถ้านั่งนี่ต้อง
Maybe something there will help.
ถ้านั่งนี่ต้องทำไงวะหมายถึงสั่งให้นั่ง อะค่ะ
Down on the ground.
เอ๊ะไหมเออ
Stay down!
โอ้
Get down.
สัตว์เอ้ยกูขอโทษ โอ้
Hands up, head down.
ยมันเห็นได้ไงวะ
Don't move.
ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
Stay put!
โอ้เนี่ยเกลียดเกลียด ตัวเองตรงเนี้ย
Come with me. Come with me.
เราพยายามทำดีสุดละ
Come with me.
Follow me!
Follow me.
คือเราพยายามทำดีที่สุดแล้วแต่ เรา
Come with me.
กลัวพลาดอย่างนี้แหละตรงนี้เอานั่งไปนะ
Sit on your hands, hero.
เข้าไป ตามตามเข้าไปนะ
Come with me!
Follow me ลุกขึ้นมาตามฉันมาไอ้หนู ตามฉันมาคุณสุภาพบุรุษตามไป เราจะพยายามพูดสุภาพสุภาพอะ
Follow me.
<laughs> ดีมากเด็กดี โอเคไปไหนต่อวะ ไปไหนต่อครับ
Hey.
นะ ตึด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  เฮ้ยใครวะใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยึดคกยึดคกแล้วไง จ้า
Cops are en route. Move faster.
สัตว์เอ้ย ยิงแม่งเลยละกันกูก็ไม่รู้ทำอะไร นะไม่เป็นไรฮะเราอ่อนเองนะเราไม่คู่ควรกับทีมนะ เรามันอ่อนหัดเกินไป <laughs> เล่นห้องอื่นเถอะไม่งั้นแบบได้เล่นดีครูมาเพื่ออยากขับรถอ่ะไม่ได้อะไรเลยอ่ะ นะขอขอแค่แบบสักนิดนึงอ่ะขับรถนิดนึงได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
Toyer Autos is our objective here.
นะ
We're going to hit their dealership late in
ไม่เล่นละห้อง นี้ นะเขาไม่ได้อ่อนนะเราผิดเองนะที่เราเข้ามา
Civilians.
เล่น
They're a high-end joint,
เรากาก เอง
dealing importing
ออกดีกว่า นะไม่เอาอะ คือมานี่มาเพื่อต้องการขับรถโดยเฉพาะเลยไม่ใช่อะไร ครับผม นะปืนเราก็มีไม่กี่อย่างบ้านยาจกนะไม่มีตังค์ซื้อของ ใส่หน้ากากสุดที่รักดีกว่านะ จะเลือกอะไรแล้ววะ อู้ ดี แอล ซี ปืนนี่สวยจังเลยซื้อดีกว่านะ ซื้อชอบซื้อ ดี แอล ซี แล้วก็ไม่เล่นนะไปเล่นเกมอื่น เดี๋ยวนะ โอ้ลูก ช็อตกันนะลูกซองแหมเฮ้ยเห็นแล้วมันแบบอยากได้นะกิเลสขึ้น โอ้โห ดี แอล ซี อะ ซื้อไหมอะเอามา เออเอาเลยกดกดสิกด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  ซื้อละ เดี๋ยวตังค์เหลือเท่าไหร่วะ ล้านเนื้อไม่เป็นไรซื้อซื้อเถอะ ให้ใช้ตังค์ให้หมดหมดนะคุ้มค่า ใช้มันหมดอย่าเหลือสักบาท โอ้ยเจ้ากดผิดกดผิด ช็อตกันอีกแล้วโอ้สวยฮะ นี่สวยนะน่าสนใจ แต่ไม่เอา เดี๋ยวค่อยเอา เอาไหมอยากได้ว่ะ รู้สึกเสียดายตังค์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันเนาะ มันใช่เหรอวะ หน้ากากนะ ยังคิดไม่ออกแล้วจะเอาหน้ากากอะไรดี ก็มีอยู่ให้เลือกอยู่ เดี๋ยวค่อยเอานะยังตัดสินใจไม่ได้ ไปไปไปเล่นต่อนะ car shop ไหม car shop เออนั่นแหละ ชื่อ car shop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 
I spent some time away on business.
ไม่มีเหรอวะ
I need to collect money.
car shop ไม่มีแล้วอ่ะหรือเปล่าอยู่ไหนวะหาไม่เจอ car shop car shop มาเพื่อมาขับรถโดยเฉพาะเลยเนี่ย
Your work.
เวลาจะสร้างห้องนี่สร้างไงวะ สร้างไม่เป็นด้วยสิ โอ้ car shop car shop car shop โอ้ โอ้โอ้ยไม่ทันอุ้ยสายตากูช้าเกิน กูแพ้ กูแพ้กลับบ้านสายตาไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะเร็ว หายากนิดนึง หาจบเจอแล้วกูเล่นคนเดียวก็ได้กูไม่ง้อหรอก นะรอรอก็ได้ เพราะเราเล่นไม่ถูกไม่ใช่ไร รอดีกว่า เข้ามาเข้ามาเข้ามากันที เข้ามากันเถอะพวกเรา ที่ เข้ามากันเถอะนะเข้ามากัน ไม่ได้อัพเลยเลย อัพสักหน่อยเถอะ เป็นสิริมงคลแก่ นะพอดีตังมีเยอะนะ อัพแม่ง อันบนบนนี่อัพได้ป่าวะ มีจ้ะ <laughs> ต้องอัพไปทีละขั้นนะ งั้นกูก็อัพให้หมดเลยแล้วกัน เอาไม่ได้แล้ว โอเค โอเค เอาละ โกดผีอะ คือก็ไม่ค่อยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจชื่อแต่ละไอ้นี่หรอกนะ เล่นคนเดียวไหมเราก็เล่นไม่ถูกอะนะ ถ้าเล่นคนเดียวก็เล่นไม่ถูกงั้นไปหาห้องอื่นดีกว่า ขาชับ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  อยู่ไหนออกมาเถอะ please ออกมาเถอะออกมาเถอะออกมาเถอะ ได้โปรดเล่นกันที ฉันอยากเล่น โอ้ ถ้าไม่มีจะไปแคสเกมอื่นนะจริงๆไม่เป็นไรเอาเอาเล่นอย่างอื่นก็ได้วะ นะเล่นอย่างอื่นก็ได้ ก็ไม่รู้จะให้เล่นอะไรเลย อุตส่าห์อุตส่าห์มาเพื่อขับรถโดยเฉพาะฮะ ไม่ไม่ได้ต้องการเลยเลยต้องการขับรถอย่างเดียว <laughs> ให้ให้ ให้ให้ให้ นะทีมันไม่ได้ให้ดีกว่า ให้ฮัลโหล <laughs> เขาทีเฮดมาแล้วก็ฮัลโหล กูอ่านออกเป็นให้ได้ไงเนี่ย
Keep the
นี่กิด
down. Look out for the cameras.
เกลียดมากอะ
Scout the place and find the best way to do it without raising the alarm.
โหลดลิงก์โคตรช้า ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เน็ตกูไม่ดีอะนะ เกลียดตรงนี้เน็ตช้าเพื่อนก็เตะเรา ออกไปได้ อย่างเรียบง่าย อะ มีตัวละครใหม่อะ รู้สึก Payday ทู เดี๋ยวนี้ตัวละครมัน เยอะไปไหม <laughs> มันเยอะมากอะ คือแบบถามตังในกระเป๋าดูบ้างก็ได้นะว่ามันมีตังอะซื้อไหม <laughs> แต่ตัวละครเยอะไปก็
All right,
เลอะเทอะหน่อยนะ
Get into the store.
อ้าวเรามาปล้นธนาคารธรรมดากันอีกแล้วนะเริ่มแรกของของของเรื่องเลย ต้องบุกใช่ไหม ก็ คิดว่าคงต้องบุกอะฮะ ก็ก็ใส่เลยแล้วกันนะ <laughs> สวัสดีค่ะนั่งลงไป นั่งลงไปไอ้หำ
Damn it, that's the alarm.
นั่งลง ฉันมัดนายก่อนเลยอุ๊ย นั่งลงกูยิงไม่เก่ง กูตาลายอยู่นั่งลงไปเลยไอ้หนู นะบุกบุกนี้ก็โอเคอะ เกมนี้ผู้ชนะอ่ามีคนเข้ามาเล่นแล้วช่วยเล่นนะเดี๋ยวอยู่ข้างบนดีกว่านะ ตรงนี้มันเป็นกระจกเรา เรามาอยู่เฉยๆนะไม่ต้องทำอะไร <laughs> อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเล่นทำไมวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องบุกมาทางนี้ด้วยนี่หว่าเนี่ยข้างหลังตรงเนี้ย ใช่ไหมเอ มันก็อยู่กับเพื่อนๆดีละ คอยบุกนะนั่งๆไว้
The police just freed a civilian. We gotta focus on the civilians.
ไหนว่าตำรวจหัวครัวอยู่ไหนวะ ครับ
Stay put.
ครับผม แล้วทำไมกูไม่เก็บทองวะเออโง่นะ เอากดผิด
Stay still.
เปิดเปิดเปิดเดี๋ยวมึงยิงกัน เอาไปไหนไปไหนวะเอาไว้บนนู้นใช่ไหม วิ่งวิ่งวิ่งตบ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  ไว้บนนี้เหรอ นะเพื่อนยิงกันไปนะเราจะคอยเป็นกำลังใจให้ เล่นไม่เป็นนะบอกตรง เล่นเพเดไม่เคยเป็น sniper ผู้เล่นเพเดไม่เคยตายใช้ปืนลูกปลายไม่เคยเป็นนะ ตำรวจอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันไม่มาด้านหน้ากันนะ นะช่างช่างมันก็มันก็เป็นเรื่องดีอยู่เก็บเก็บไว้นี่ดีกว่า ไอ้ไอ้เชี่ยเจ็ดแม่ใครยิงกู กูทำอะไรผิด ใจเย็นพี่ชายเราคุยกันได้เราคุยกันได้หนูแค่มา หาเงินไปซื้อขนมกินเฉยๆ เราคุยกันได้เราเราเราเจรจากันเจ็บแม่มันมันคว้างระเบิดมาแล้ว อยู่ไหนวะ ปัดได้มองไม่เห็น มึงกลมกลืนกับฉากมาก โอ้เหยียดครบ เอาตูดมาบังทำไม เป็นคนที่ยิงไม่ถนัดขอพูดตรงๆนะรอหนูด้วยอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว โอเคทางนี้เปิดแล้วไอ้ชิบหายเลย แล้วทีนี้เราคงต้องใช้ Sniper Rifle มันใช่เหรอวะ เฮ้ยไหนวะ ไม่แน่ใจมันกดค้างไม่ได้นะ sniper ไม่กูไม่ใช้ละดูดูทรงแล้วแม่งปืนแม่งยิงยาก บังสิดูข้างหลังไม่ได้นะ กำลังใจนะ เอาไปบุกนะอย่าบู๊เลยอุ่นมันไงโดนยิงแล้ว นะไม่อย่าออกบู๊ดีกว่านะเพื่อตัวเราเอง โอ้โอ้เอาฉันจะยืนหาแม่เหรอเนี่ยยืนทำไม ถ้าเกมนี้ขอยอมรับว่ายิงไม่ถนัดเลยนะ เฮ้ยใครล้ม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 มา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 ลงไปช่วยแล้วปักน้อย เห็นคกมาได้ไงเนี่ย มามามาฉันมาช่วยแล้วนาย เอากดผิด เขาช่วยกันเร็วมากเลยว่ะ เอาโอ้เฮ้ยเร็วเลย เร็ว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  เก่งกันจังเลยว่าทำไมกูกากอย่างนี้ ใครยิงกู อ่ะ เดี๋ยวก็ดี มีคนอุ้ยตกใจตกใจตกใจเหยียดคกตายไปเลย เหยียดคกจนแสบแล้วกู
Good work. Let's keep it moving.
<laughs>
Just bought yourself a little time. Make the best of it.
มันยิงมา
The Russian
มันกลมกลืนกับฉากโคตรอ่ะ มันรู้สึกลายตามากอ่ะพูดตรงๆเราเลย ถ้าเราเลยคิดว่าเกมนี้มันเล่นยากใช้ได้นะ ไหนกันวะ
All right, that's the van.
อะไรพวกมึง
Take the bags to it.
อู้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 ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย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 ใจเย็นก่อนเราคุยกันได้ เราคุยกันได้นี่ พี่บ่าวควรจะใจเย็นไว้นะ พี่บ่าวที่ เราคุยกันได้ มามาปล้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไป ไหนว่ากูมองไม่เห็น ตัดตายสิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งตายยากว่ะกูยิงกากเองขอโทษ มันไม่มีเป้านี่แหละ ที่แบบไม่ค่อยถนัดกับตรงเนี้ย นะยิงพวกไม่มีเป้าไม่ค่อยไหวแล้วแหละ วิ่งมาละวิ่งกันมาละเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าจะจัดการให้นะ เฮ้ย ตัดมองไม่เห็น ฮ่า เอาเหี้ยเหี้ย โอ้โหนะแบบไอ้นี่หมดกระสุนหมด ขอยาก่อนตอนเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยพูดไปไหนวะ รอกู รอกูด้วยกูไม่รู้ควรจะไปทางไหน ขอบคุณครับ นะ เราก็มานั่งรอ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยโอ้โหโคตรเป็นอะไรของทีมที่ดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงทางนี้ให้ได้ ไอ้เหี้ยลืมไปว่านั่นหมดนะเดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่เห็น ใครแม่งยิงเหี้ยอะไรมาวะไม่เห็นด้วย ฉันมีมีดนะจ๊ะ ตึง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 ฆาตกรสัตว์ ใครจะอยู่บนรถ ใครยิงกู เรียบร้อย นะถึงจะไม่ได้เล่นคาช็อปแต่ก็เล่นอันนี้ให้ดูไปแทนนะคงไม่เป็นไรระดับแค่ ดาวหัวเดียวนะหัวกะโหลกเดียว นะก็โอเค ก็ถือว่าเล่นให้ดูความกากของการเล่น Payday ของเรานะ ยอมรับว่าเล่นไม่ไหวจริงๆมันไงเดียมัน มันมัน มันรู้สึกแบบเล่นแล้วแบบมันแตกต่างจาก Team Fortress หรืออะไรพวกนี้เยอะมาก คล้ายๆคล้ายๆกับเออไอ้นี่เคาน์เตอร์ นะคิดไปเอง แต่ว่าเคาน์เตอร์เล่นยากกว่ายิงแทบไม่ได้เลย แพ้ยิงแล้วแพ้ได้หน้ากาก ซันตาคลอสเรามีแล้วอะสิ ไม่อยากได้ ดูแต่ละคนเขาแต่งตัวดู ดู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 เวลแต่ละคนแล้วดูเรา ใครอยู่วะเนี่ยหนุ่มเน้มมากอะ ไม่ควรจะ ไม่ควรจะเสอะมันเลย นะคะช็อปมีไหมฮะขอขอเธอนะ โอ้ yes โอ้ yeah โอ้ yeah ฉันขอนะ car shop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  นะ car shop สุดที่รัก ต้องเล่นให้ได้ อ้าวนะโดนเตะครับผมเขาไม่ชอบคนอ่อนหัดเลยเตะ <laughs> มันใช่เหรอ ขอร้องเถอะพี่เอ้ยให้หนูเล่นเล่น car shop สักนิดเถอะนะ หนูเล่นคนเดียวหนูก็เล่นไม่เป็นนะสอนหนูหน่อยนะ ไม่มีคนเปิด car shop เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยพอมันมีมันก็แบบไม่มีใครมาเล่นกับเราเลย ใช่สิ ฉันมันอ่อนหัดนะเปลี่ยนของแบบ ใส่แว่นตาดูดูน่ารักกว่าไหม แว่นตาแว่นดำหรืออะไรดี มันก็มีหรือหน้ากากไม่ค่อยน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวก็ใส่ยูนิคอร์นแม่งเลย ใส่แว่นอะไรดีอะ เล่นคนเดียวไหมอะ โอ้ อืม กูไม่เล่นละแป๊ะ นะการสร้างห้องไม่เป็นก็ เป็นปัญหาแป๊บ ข้าชอบข้าชอบมันไม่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  เล่นกันหนูกันไอ้ข้าชอบ เล่นให้หนูให้กูเล่นเถอะสัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย ช้าไปนะ ต้องการขับรถแบบสงสารกูทีแบบอยากเล่นเว้ย แบบอีกเล่นเถอะ ให้เล่นเถอะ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 เราเล่นกันมาตัวเอง โอ้ยขาชอบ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  มันทำ เปลี่ยนใหม่ได้รู้สึกมองอะไรตา ข้าชอบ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 มันไม่มีเลย อะไรวะ
A bank job.
ไม่มีเลยเหรอ
Make it
โหดร้ายว่ะ อยากลอง เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักตาหนึ่งแล้วกันดีกว่าเพราะมันไม่มีคนนั่นเลยอ่ะอ่ะ เอาอันไหนดีวะ
My dear friends, just a
Gentlemen, we are at a tipping
เล่นกับคน
Once we party,
เล่นกับคนนี้ก็ได้ นะ
once we party.
ไม่ต้องเล่นคนเยอะ
So you
คนน้อยๆพอ อืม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 
Okay, we're going to pay a visit to the Tasteful Club and, uh, uh, liberate their cash reserve. Nothing special. Find the manager's office, contain the crowd, make sure we leave in one piece.
บอก ลิงก์กูน่ารักอีกแล้ว
Oh, and there are probably rival Russian mobsters there. I know, Vlad is not being forthcoming with me either.
น่าเดี๋ยว ขี้เกียจเล่นแล้วนะไปแคสเกมอื่นดีกว่าเอามาเล่นให้ดูเฉยๆนะเอาเป็นว่าก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ ก็น่าจะรู้ๆฝีมือกันอยู่แล้วเล่นอ่อนนะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามชมอันนี้ถือว่าเป็นแบบเออแบบเรื่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปข้างหน้าลงอย่างอื่นดีกว่าลงให้นานกว่านี้นะจะสัญญาโอเคบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ